อันนี้ว่าจะไม่พูดแล้วนะเรื่องพรรคส้มการละครตอนนี้ หวังอย่างเดียวเลยคือหวังว่าหมายความว่าเนี่ยต้องการคะแนนเสียงมากๆเลยเพราะว่าพรรคตัวเองคะแนนเสียงมันตกไปแบบน่าใจหายตกไปแบบ ไม่มีคนสนใจแล้วอ่ะนี่พูดตรงๆนะนี่ก็ดึงประเด็นขึ้นมา ประเด็นอย่างงู้นประเด็นอย่างนี้ประเด็นสวยอย่างนั้นประเด็นสวยอย่างนี้ประเด็นแกมสแกมโมสแกมเม่อะไรกันจะมงจะปราบอะไรอย่างงี้ถามจริงเฮ้ยกูถามจริงอะนะนี่พูดตรงๆนะ พรรคเพื่อไทยอ่ะคือเขาต้องการจะปราบอยู่แล้วแน่นอน แต่พวกมึงก็ไม่เอาด้วยถูกไหม มึงไม่เห็นจะทีแรกมึงไม่เห็นจะกระดีกระดากระดอกกระแดกอะไรเลยขึ้นมาเลยบอกจะปราบแก๊งสแกมเมอร์จะปราบนู่นปราบนี่พวกมึงก็เฉยๆทำเป็นนิ่งเป็นนิ่งพอเสร็จปุ๊บมึงไปยกมือให้อนุทินขึ้นมาเป็นนายกเสร็จปุ๊บอันนี้ทำท่าใหญ่เลยจะปราบอย่างงู้นจะปราบอย่างนี้ แนะนำเขาอย่างนั้นแนะนำเขาแบบนี้ถามจริงมึงแนะนำเขาทำไมอ่ะ ในเมื่อมึงยกมือเขาขึ้นมาที่จริงอ่ะพวกมึงไปเข้าไปเป็นรัฐมนตรีสักก็จบ พวกมึงเป็นรัฐมนตรีแล้วมึงไปบริหารประเทศเองเหลือเวลาตั้ง2 ปีอ่ะ กูบอกตรงพรรคเพื่อไทยเขาไม่หาเรื่องพวกมึงหรอกกูมั่นใจเลยว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยพรรคของตระกูลชินวัตรเนี่ยเขาไม่ใช่ต้องการหาเรื่องเขาต้องการคนที่ดีมีคุณภาพเข้ามาบริหารประเทศเหมือนกันแล้วพวกมึงทำไมไม่กล้าไปเป็นรัฐบาลนะทำไมไม่กล้าไปทำเองไปคุมเองไปเลี้ยงลูกเองมึงจะเอาตำแหน่งไหนมึงก็ได้ถ้ามาเข้าจริงๆอ่ะมึงยกมือแล้วบอกว่ามึงเอาต้องการตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้มึงได้หมดแหละกูบอกตรงนะ จะเข้าไปบริหารประเทศร่วมกับมึงไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยก็ได้หรือมึงไปร่วมกับพรรค ไอ้หนูงูเห่าก็ได้นี่มึงก็ทำได้แล้วมึงก็ต้องการรัฐมนตรีไหนมึงก็ ขีดหัวเอาขีดหัวเอาแล้วมึงก็ทำได้ทุกอย่างมึงทำได้แต่พวกมึงทำไมไม่ทำถามนี่ตอนนี้มาทำเป็นการละครใหญ่เลยโอ้โห ผมเลือกมาจะมาปราบคนนู้นมาปราบอย่างนู้นมาปราบอย่างนี้มาปราบแก๊งสแกมเมอร์มาปราบอัลไซเมอร์อะไรเงี้ย <laughs> มีแต่คนโง่ครับที่เชื่อพวกคุณเนี่ยนะบอกตรงนะคนไทยเขาคงไม่โง่หรอกนะไปฟังนะ ถ้าคุณต้องการจะปราบจริงอ่ะผมบอกตรงคุณยกมือให้เพื่อไทยทุกอย่างมันจบแล้วมันปราบได้แน่เพื่อไทยนี่เขาตั้งใจปราบจริงๆเขาเอาจริงเขาทำจริง ไอ้พรรคหนูงูเห่าก็รู้อยู่แล้วเขาไม่ต้องการปราบอยู่แล้วเขาต้องการอยู่ของเขาเฉยๆนิ่งๆอยู่แล้วเขาเป็นรัฐบาลมากี่ปีแล้วล่ะ เขาไม่ได้สนใจเขาสนใจคะแนนเสียงเขาอย่างเดียวฐานเสียงเขาอย่างเดียวนู่น จำไว้ดีๆนะไอ้พรรคไอ้งูเห่าอ่ะมันต้องการอะไรอสมอบต.
ผู้ใหญ่บ้านกำนัน นายอำเภอยันผู้ว่านู่นมันต้องการแค่นั้นมึงเข้าใจไหม พวกนี้คือฐานอำนาจเสียงพวกมันมึงจะโชว์โง่กูบอกตรง คนที่จะปราบจริงอะมีพรรคเพื่อไทยเท่านั้นแหละในประเทศนี้อะนะที่จะปราบจริงๆตั้งใจปราบจริงๆ เข้าถึงพี่น้องประชาชนจริงๆรักพี่น้องประชาชนจริงๆรักคนรากหญ้าจริงๆคือพรรคเพื่อไทยพรรคของตระกูลชินวัตรเท่านั้น เข้าใจไหมครับ มึงอย่าไปหวังเลยคนพวกนี้ที่เขาจะปราบเขาไม่ปราบหรอก แล้วพวกมึงก็เหมือนกันปากดีออกมาเย้เย้โอ้โหอย่างงู้นอย่างงี้ไอ้นั่นเทาไอ้นี่เทาไอ้นู่นเทาไอ้นี่เทารู้ไปหมดแต่ทำไมไม่เสือกมาเป็นรัฐมนตรีล่ะครับ เข้ามาประจัดการล่ะครับ ฮะทำไมไม่เสือกมาครับ ทำไมคุณไม่เสือกมาเป็นรัฐมนตรีมาเป็นกระทรวงมหาดไทยก็ได้อะไรก็ได้ทำไมไม่กล้าล่ะครับผมบอกตรงพรรคพวกคุณนะผมไม่ได้พูดเล่นนะกระจอกมากผมบอกตรงนะ ผมบอกตรงพูดถึงเดชอิดของไอ้พรรคประชาธิปัตย์มันยังใจกล้ามากกว่าพวกมึงอีกกูบอกตรงนะอีส้มนะอีส้มกระเทยกูบอกตรงนะ พวกมึงนี่มีแต่ปั่นการละครตอนนี้ปั่นใหญ่จะหาเสียงใหญ่ต้องการจะโอ้โหมีเทาไม่มีเรามีเราไม่มีเทา ไร้สาระกูบอกตรงพรรคพวกมึงอะเข้าไปเป็นรัฐบาลกูบอกตรงยิ่งจะมีเทามากกว่าที่สุดเลยบอกตรงเพราะพวกมึงไม่ได้เอาจริงเอาจังหรอก มึงก็ทำเป็นงั้นแหละ หลอกเอาเสียงประชาชนว่างั้นเถอะเขาไม่โง่ไปเรื่องแล้วกูบอกตรงนะคนทั้งประเทศเขาฉลาดหมดแล้วกูบอกตรงนะเขาไม่โง่อีกแล้วกูพูดตรงนะ คนที่โง่เขาก็กลับใจกันหมดแล้วนะเขาคงไม่เชื่อพวกมึงนั่นแหละนะ เอาเถอะ แล้วเลือกตั้งครั้งใหม่อ่ะได้สัก20 คนก็ถือว่าเก่งนะกูว่าพูดตรงๆนะ บอกตรงตอนนี้บ้านใหญ่เอาไปแดกหมดแล้วทุกที่กูบอกให้เลย สมุทรปราการเนี่ยกูกล้าฟันธงเลย สู้อัศวเหมไม่ได้แล้ว นามสกุลอัศวเหมแดกหมด ไม่ต้องไปลุ้นคะแนนหรอกกูบอกตรง พวกมึงตกตั้งแต่คิดแล้ว คิดจะเลือกตั้งแล้วพวกมึงก็ตกหมดแล้วกูบอกตรงแล้วอัศวเหมกลับไปอยู่พรรคเพื่อไทยนะทุกอย่างจบ นะกูบอกตรง กูฟันธงไว้เลย เลือกตั้ง ปี70เนี่ย69อาจจะไม่ได้เลือกอาจจะเลือกปี70เลยแหละก็ได้นั่นแหละ ก็เขาจะ แบบตรงนะพวกมึงอะนะไม่ได้กลับมาเป็นสสอีกแล้วบอกตรงนะ น้อยที่มันจะได้กลับมาเป็นสส อ่ะจงส้มการละครปั่นหัวคนไทยโง่ๆกันต่อไปนะครับผมนะ แต่คนอย่างกูกูบอกตรงนะ no way กูบอกตรง กูไม่เคยเชื่อน้ำหน้าพวกมึงอยู่แล้วเพราะว่า พวกมึงอ่ะ ผิดตั้งแต่แรกแล้วมึงไปยกมือให้เขาแต่เสร็จปุ๊บแล้วมึงก็ไม่เข้าไปเป็นรัฐมนตรีมึงเข้าไปบริหารประเทศสิเป็นรัฐมนตรีดิอีก2 ปีที่เหลือเนี่ยมึงมีโชว์สปิริต โชว์ผลงานได้กูถามจริง มึงอย่าไปโง่รออะไรกูถามจริง รออะไรรอสมัยหน้ามีการเลือกตั้งแล้วประชาชนจะเลือกมึงกูบอกตรงว่าไอ้คนที่เลือกมึงอ่ะมันก็คิดยังไงกูก็ไม่รู้นะแต่คนอย่างกูอย่างพวกกูเนี่ยก็คือไม่เลือกมึงมาตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็ต่อไปก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้วยังไงก็ไม่มีทาง ยิ่งพี่น้องกูหลายๆคนตาสว่างกันหมดแล้วหลายคนที่บอกก็มาโอ้มันโกหกอย่างนู้นอย่างนี้นะก็บอกแล้วไงตั้งแต่นโยบายแรกมึงแล้วโกหกกู450 บาทภายใน90 วัน เงินคนแก่ 3,000 บาทตลอดชีวิตฝันมโนครับผมนะแค่2โครงการนี่มึงต่อไปมึงก็หลอกคนแก่ไม่ได้แล้วคนแก่เขาก็ไม่เอาแล้วแล้วก็คนใช้แรงงานเนี่ย450 บาทภายใน90 วันเขาก็ไม่เชื่อพวกมึงแล้วน้ำหน้าพวกมึงไม่มีแล้ว เพราะพวกมึงไม่จริงใจวันวันหนึ่งวาทกรรมอย่างเดียวโอเคนะครับผมนะโอเค จงปั่นหัวกันต่อไปนะปั่นหัวให้คนโง่ๆให้ FC โง่ๆพวกมึงอ่ะฟังกันต่อไปนะโอเคนะครับผมรู้เรื่อง